สวัสดีครับนะฮะสวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวเครื่องเสียงที่รักและเคารพครับ วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ครับ พศ 2569 ครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านภิญญูซาวด์สุรินทร์นะครับผม หมายเลขโทรศัพท์ 0962191089 ร้านตั้งอยู่ที่บ้านจะแกแซงนะครับตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ร้านก็เปิดบริการปกตินะครับ ห่างหายไปนานครับ ไม่ได้ไปไหนครับ ยังเปิดขายอยู่นะครับ ผมวันนี้ก็ ถือว่าโอกาสดีนะครับ ผมมาลงคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับโอนชื่อนายภิญญูโคตรโพเท่านั้นนะครับผม อ่ะ พี่น้องนะครับ ร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมวันนี้ก็มีสินค้าเข้ามานะครับโอเคครับ เริ่มเปิดตัวให้เลยครับสำหรับในส่วนของแรกนะครับ ตัวนี้กล่องใส่ลูกไม้นะใส่ตัวไม้ นะครับส่งใส่ลูกไม้ตัวไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ MBA นะครับ เหมือนเดิมครับตัวนี้มีฝาล็อกนะครับ นี่ ตัวนี้มีฝาล็อกนะครับ ตัวนี้สภาพสวยงามนะครับ ผม ไม่มีแตกหักนะครับ ตัวนี้ 290 บาทอ่ะ290 บาทนะครับ ตัวนี้ 290 บาทนะครับ ผมอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นสีดำนะครับ ผมตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ อันนี้ตัวสีดำนะครับนี่ครับ ด้านในเป็นอย่างนี้นะครับ วางลูกไม้ได้นะครับ วางตัวเครื่องได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ล็อก ตัวนี้ล็อกได้ปกตินะครับ หิ้วได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้สภาพถือว่าสภาพใหม่มากครับ ตัวนี้ใหม่มากนะครับ ผม ตัวนี้ขอ 350 บาทนะครับ ตัวนี้ 350 บาทนะตัวนี้ใหม่จริงๆครับ 350 บาท ตัวนี้ของ CNC นะครับ CNC นะครับ ผมนี่อ่ะมาดูด้านในครับ CNC นะครับ นี่ด้านใน CNC ก็ประมาณนี้ครับ CNC จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะยุบๆนิดนึงนะครับ CNC ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับอ่ะ ตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ CNC ตัวนี้เอาไป ตัวนี้ขอ 250 บาทนะครับ ตัวนี้ 250 บาทเด้อครับผมตัวนี้ตัวที่ 3 นะครับ โอ้ตัวนี้ของโปรยูโรเทคนะครับ ตัวนี้ของโปรยูโรเทคโอ้ตัวนี้สวยครับพี่น้องตัวนี้สวยครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะใส่ลูกไม้แล้วก็ใส่ตัวไม้ได้นะครับ ตัวนี้สวยมากครับ นะตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้ของโปรยูโรเทคนะครับ นะ นี่ครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ผมตัวนี้สวยมากนะครับ ตัวนี้สวยๆขอตัวละ อันนี้ 390 บาทเด้อนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ 390 บาท นะครับนี่ 390 บาทราคาตามคลิปเลยนะครับผม ราคาตามคลิปเลยนะครับมาดูในส่วนของ แร็กนะครับตัวนี้เป็นแร็กฝาฝานะครับ ก็จะเป็นนะครับ แร็กสามฝาตัวนี้อยู่ขนาดอยู่ที่12 U นะครับ 12U ลึกตัวนี้ลึก 20 นะครับมีล้อให้นะครับ สภาพสวยงามนะครับใหม่ตัวนี้เป็นแบบสามฝานะครับ ตัวนี้ก็ท่านไหนสนใจก็ทักมาดูรูปอีกคืนนึงนะครับผมยังไม่ได้ประกอบให้ดูเนาะพี่น้องนะครับ ตัวนี้เอาราคานะครับผม ตัวนี้ขอราคา 3,000 บาทนะครับผมว่ามันใหม่มากนะพี่น้องนะครับ 3,000 บาทนะครับใหม่จริงครับ นี่ครับฝาครบนะครับฝาครบนะครับเป็น1ฝา2ฝาแล้วก็ด้านบนนะครับ ตัวนี้ขอ 3,000 บาทนะครับผม 3,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับ แหลมเล็กนะครับแหลมเล็กตัวนี้ แหลมเล็กตัวนี้น่าจะประมาณนะครับ ขอ1นิ้วนะครับตัวนี้รุ่นนี้น่าจะประมาณ340นะครับ อันนี้ตัวละ250 บาท นะครับ250 บาทมีอยู่8ตัวเด้อครับ ตัวละ250 บาท นะครับผมอันนี้8โอห์มนะครับตัวนี้ใหม่ครับ ตัวนี้250 บาทตัวละนะครับผม แหลมตัวนี้เป็นคอใหญ่นะครับเป็นคอ2นิ้วนะครับเป็นตัว แหลมเป็นตัว750นะครับผม ตัวนี้750นะครับตัวนี้เป็นของ โอ้ตัวนี้ใหม่มากครับสวยๆเลยครับ ตัวนี้สวยครับตัวนี้ใหม่มากครับ750ด้วยนะครับผมนี่ อันนี้ขอตัวละนะครับตัวละ990 บาทนะครับตัวละ990 บาทนะครับตัวละ990 บาทเป็นคอ2นิ้วนะครับ เป็นแหลม750นะครับอันนี้ก็ ตัวนี้เป็นตัว2นิ้วเหมือนกันครับตัวนี้เป็นตัว750นะครับแต่เป็นนีโอนะครับ อันนี้นีโอนะครับตัวนี้ของใหม่เลยนะครับ นีโอของใหม่นะครับ อันนี้ขอราคา 1,790 บาทนะครับนีโอก็จะดูดไวนะครับ แน่นมากครับตัวนี้ 1,790 บาท 1,790 บาทแหลม750นะครับแต่ตัวนี้เป็นของ ยี่ห้อ 8.9 ริกเตอร์นะครับ 8.9 ริกเตอร์ตัวนี้คอ2นิ้วนะครับ750ตัวนี้ ตัวละ 1,250 บาทนะครับ 1,250 บาทนะครับผม ไม่นะครับ เดี๋ยวผมเอาลูกไม้ให้ดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับผม นี่ครับร้านภิญญูซาวด์นะครับผมก็เปิดปกตินะครับ สินค้าเขามีอัปเดตให้นะอันนี้ MB เนาะ MBA นะครับแน่ MBA นะครับ ตัวนี้ MBA เป็นเสาแบนนะครับ MBA เป็นเสาแบนนะครับ MBA เสาแบนนะครับตัวนี้นะครับ MBA เสาแบนครับตัวนี้ลูกไม้สวยๆนะครับนี่ครับ MBA นะลูกไม้สวยๆนะครับ ผมตัวนี้เสาแบนนะครับหม้อแปลงมีนะครับนี่ นะครับหม้อแปลงมีนะครับ หม้อแปลงมีให้ครบนะครับ MBA นะครับผมตัวนี้ เป็นเสาแบน MBA ตัวนี้1,690 บาทนะครับ1,690 บาทนะครับ1,690 บาทนะครับผมเป็น MBA เสาแบนเด้อครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็น MBA นะครับ MBA ก็จะเป็นนะครับนี่ MBA นะครับ MBA นะครับ รุ่นตอง 8A นะครับของ MBA นะลูกไม้ก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง นะครับลูกไม้ประมาณนี้ครับใช้งานได้ปกตินะครับ MBA ตัวนี้นะครับ MBA ตัวนี้ขอตัวละ 1,290 บาทนะครับ1,290 บาทนะครับ1,290 บาท นะครับ rack ตัวนี้ นะครับ369 rack ตัวนี้ 10U นะครับ 10U ลึก 17 นะครับ 10U ลึก 17 นะครับก็จะมี บอกตำหนิก่อนเด้อพี่น้องนะครับ มันจะมีตำหนินี่ครับแตกนิดหน่อยครับนี่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับมีตำหนิแตกนิดนึงเด้อครับ ต้องบอกตำหนิก่อนนะครับผมตัวนี้ก็คือของ NPE นะครับฝาครบนะครับล็อกแน่นนะครับแต่มีตำหนิตรงนี้ครับนี่ มีรอยแตกนิดนึงนะครับผม มีรอยแตกนิดนึงนะครับขอคนที่รับได้นะครับ ตัวนี้ rack 10U นะครับผมลึก 19 นะครับ เป็นของ NPE นะครับฝาหน้าฝาหลังครบนะครับอันนี้ rack ตัวนี้ขอ นะครับ 1,300 บาทนะครับ1,300 บาทนะครับตำหนินะครับ ตำหนิผมแจ้งให้แล้วนะครับเมื่อกี้นะครับตำหนินิดนึงนะครับนี่ครับ มีรอยแตกนิดนึงครับมองเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับตำหนิประมาณนี้ครับต้องแจ้งตำหนิให้ด้วยนะครับผม 1,300 บาทนะครับ1,300 บาทนะครับขอคนที่รับได้ นะครับปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฟ NTS นะครับ ตัวนี้ NTS ก็ด้านหลัง8ด้านหน้า2นะครับมีวัดโวลต์วัดแอมป์ให้นะครับผมตัวนี้ของ NTS ตัวนี้ 950 บาทนะครับปลั๊กไฟ 950 บาทนะครับตัวนี้ของ EQ นะครับเป็น Art นะครับรุ่น HD 15 นะครับรุ่นนี้ก็เสียงดีครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ 3,500 บาทนะครับ HD 15 นะครับตัวนี้ของนอกนะครับ ตัวนี้ 3,500 บาทนะครับอันนี้ของ Symmetric นะครับตัวนี้ก็จะมีหัก1ช่องนะครับแต่ว่าเราเอาเขี่ยเอาอะไรเขี่ยแต่ใช้งานได้ปกตินะครับผมของ Symmetric นะครับตัวนี้ก็เอาราคาเดียวกันนะครับผม เอาราคาเดียวกันให้เลยพี่น้อง 3,500 เหมือนกันนะครับอันนี้ 3,500 อันนี้ก็ 3,500 นะครับ แล้วก็มีของออริสนะครับออริส ตัวนี้นะดูดีๆก็จะ เหมือนว่าก๊อป จะคล้ายๆของเอสลี่นะครับคล้ายๆเอสลี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ ตอนนี้ขอตัวละ 2,200 บาทนะตัวนี้ 2,200 บาทนะครับผม ด้านล่างนะครับ rack 6U นะครับตัวด้านล่าง rack 6U ลึก 6U ลึก 19 เท่ากันกับตัวบนนะครับ แต่ตัวล่างไม่มีแตกร้าวนะครับ ปกติดีนะครับ ตัวล่างขอ 1,650 บาทนะครับ 1,650 บาทเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับ 1,650 บาท อันนี้ Modify ข้อสองทางนะใช้งานปกตินะครับ แต่ volume หายนะครับ Modify นะครับ นี่ครับนะครับ ตัวนี้หนักดีครับหนักครับ ตัวนี้เสียงดีครับ ตัวนี้ขอ 600 บาทนะครับ ผมก็คือ ตัวนี้ไม่มีให้นะครับ มันหลุดหายนะ ตัวนี้600 บาทนะครับ ผม เราเตอร์ ของ เราเตอร์นะครับ ก็มีนะครับโอเค ค่อยทักมาหลังไมค์นะครับ ไมค์ไปแล้วอันนี้ NPE นะครับปลั๊กไฟ NPE นะครับ ปลั๊กไฟ NPE ตัวนี้690 บาทนะครับ ผมเป็นแบบธรรมดาไม่มีวัดโวลต์นะครับ แต่ตัวนี้ด้านหลังนะครับมี8ช่องเหมือนกันครับ NPE ตัวนี้690 บาทนะครับ NP ตัวนี้ก็มีวัดโวลต์นะครับ ด้านหน้า 4 ด้านหลัง 8 นะครับ ตัวนี้ก็ 990 บาทนะครับผมของโปรยูโรเทคนะครับ PSC 810 ด้านหน้า 2 ด้านหลัง 8 นะครับ ตัวนี้มีวัดโวลต์ให้ อันนี้ 990 บาทนะครับ 990 บาท นะครับ อันนี้โปรยูโรเทค EQ นะครับ 1,150 บาทนะครับ 1,150 บาท แล้วก็ อันนี้เป็นของ Kentech นะครับโลโก้หายนะครับ Kentech นะครับ ตัวนี้ก็ 18 นิ้วนะครับ ช่องเรา2นะครับผม ขับไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับเหลือ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาท เป็นแอม switching นะครับ class AB นะครับ 18 นิ้วช่องเรา2ได้นะครับ ชุด4คูณ4สบายนะครับ ผมสาย ตัวนี้เป็นสายนะครับ สายลำโพงนะเป็น VCT นะครับ มี2ม้วนนะครับ2ม้วนนะครับอันนี้คู่ละนะครับ คู่ละ เป็นสายเบอร์ 2.5 นะครับ เป็นหัว นะหัวความให้ตัวนี้ความยาวน่าจะประมาณ ความยาวน่าจะประมาณเส้นละประมาณ10 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเส้นละ10 เมตรนะครับ ตัวนี้ขายแพ็คคู่นะครับ หรือว่าเดี่ยวก็ได้นะครับ เอาขายคู่ดีกว่าพี่น้อง อันนี้2อันนี้590 บาทครับ590 บาทนะครับ อ่ะ590 บาทนะครับ ผม ก็สินค้าก็มีให้เลือกชมอยู่นะครับ อยู่บนรถนะครับ ก็เพิ่งมานะครับ อยู่บนรถก็เพิ่งมายังไม่ได้ลงนะครับ ตู้เสียงกลาง 12 นิ้วนะครับ ปากลายไอเล่ network มีให้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลงนะครับของ นี่ครับ แล้วก็ 12 นิ้ว2คูณ1นะครับ อันนี้ 12 นิ้ว1คูณ1นะครับ แล้วก็ตู้เบสนะครับ ด้านหน้าก็มีนะเสียงกลางก็พอมีนะครับ ครับพวกนี้ก็คือเข้ามาเลือกชมได้นะครับ ผม เหมือนเดิมครับ มาจากเมืองสุรินทร์ก็ประมาณกมกิโลเมตรที่ 9นะครับ ผม ฝั่งนี้ก็มาจาก เอาฝั่งนี้มาจากเมืองลิงนะครับ ฝั่งนี้มาจากอำเภอเมืองนะครับ ผม นะครับร้านก็ตั้งอยู่ที่เดิมครับ นี่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ผมฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ผมที่ สนใจก็เหมือนเดิมครับซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เทิร์นครับ อันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ของก็พอมีนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับนี่ เข้ามาได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผม นี่ดอกลำโพงครับ ตู้นะครับเทอร์โบหน้าโค้ง หน้าเปิดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แจ้งราคานะครับ เอาราคาชุดนั้นก่อนนะครับ ผม ยังเปิดใช้ยังเปิด นะครับ เปิดขายปกตินะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ ผมยังไม่ได้ไปไหนนะครับตรงนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับชิวยูก็ติดมัดจำแล้วนะครับ เอสซรี่นะครับมาเลนี่นะครับนี่ เอนกิเนียครับรุ่นนี้หายากนะครับ แล้วก็ โรแลนข้าวนะครับ ตู้ เบสนะครับ ตู้เบส ของ PMS ปามี่นะครับลาวานะ18 นิ้วนะครับ ตัวนี้หายากนะครับ เสียงดี นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ผมร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็ 096 219 1089 เบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับ ก็ไลน์เก่าก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าเวลา add มาใหม่ก็เบอร์เดิมนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านจะแกแสงตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เหมือนเดิมครับโอนชื่อนายภิญญูโคตรโพเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนสินค้าโดยดีตลอดมานะครับ ตั้งแต่เปิดร้านมานะ1 ปี ปีที่ 2 ปีที่ 3 ตอนนี้ย่างเข้าปีที่ 4 นะครับ ผมก็ยังเปิดขายปกติอยู่นะครับ อาจจะ ไม่ค่อยได้อยู่ร้านเท่าไหร่นะครับ เพื่อ หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ผ่านมาก็จะมีการซื้อรถแห่มาขายด้วยนะครับ มีการลงงานเวทีอะไรด้วย นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ราคาเราอิงตามคลิปเลยนะครับ เราด้นสดให้เลยนะครับ ราคาตามคลิปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม